สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวนี้กันนะครับ เป็นตัวของกิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับ ก็คือเบียคุยะนะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ มันเข้ามาได้สัปดาห์นึงแล้ว แต่ผมยังไม่ทำคลิปสุ่มเพราะว่าตอนที่มันเข้ามา มันยังไม่มีกิจกรรมคืนหยกเว้ยนะครับ เนี่ย ผมรอกิจกรรมคืนหยก เพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะครับ ถ้ามันไม่มีกิจกรรมนี้แล้วเราสุ่มไปอ่ะ เราจะไม่ได้หยกคืนแล้วมันจะไม่คุ้มนะครับ เออ เราจะเสียหยกไปฟรีๆเลย ไม่ได้คืนสักหยกเดียวนะครับ ผมก็เลยรอกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ตัวละคร ไอ้พวกตัวละครเทศกาลอ่ะ เศษที่มันจะให้เราอ่ะ มันจะไม่ได้การันตีครั้งละห้าเศษนะครับ เหมือนสมมติไอ้พวกตัวจำกัดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกตัวละครจำกัดเวลา ถ้ามันไม่ใช่ตู้อาวุธนะครับ ไอ้พวกตัวจำกัดเวลาเนี่ย เราสุ่มสิบครั้งมันก็จะได้ครั้งละห้าเศษ ห้าเศษใช่ไหม เออ แต่ถ้าเป็นตู้อาวุธ มันก็จะได้เศษบ้างสลับกับอาวุธนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ย เป็นตัวละครเทศกาลอ่ะ มันจะไม่ได้การันตีครั้งละห้าเศษให้เรานะ ก็คือมันจะต้องวัดดวงอ่ะ เออ ว่าการสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะได้เศษเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นการสุ่มแบบวัดดวงนะ นะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรที่ยากกว่าตัวละครกิจกรรมนะครับ มันก็จะเกลือๆหน่อยนะครับ สำหรับตัวละครเทศกาลเนี่ย อ่ะ มาดูกันว่าผมจะได้ไหม เออ นี่คือเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม มีโอกาสที่จะได้ สิบ เศษใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สองเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลูก ลูกอม ลูกกวาดฮาโลวีน ห้า ห้าเศษ เออ สำหรับลูกกวาด สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเศษ ลูกกวาด สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ไอ้พวกหลักๆที่อยากได้เนี่ย ก็คือลูกกวาดกับเศษเบียคุยะนะครับ ลูกกวาดเอามาแลกซุยฟงได้นะครับ เนี่ย เออ เอาโอเค สามหมื่น สามหมื่นแปดพันหยกนะครับ กับอีก สี่สิบ หมวกฮาโลวีนนะครับ มาดูว่าผมจะได้ไหมนะครับ อ่ะ กดเลย อันนี้ฟรีนะครับ หมวก หมวก สอง เจ็ด โอเค ไม่มีลูกกวาดเลย ต่อ อันนี้คือไม่ได้เลย อ่า ได้ลูกกวาดมาหนึ่ง โอ้โห โคตรเกลือเลย อ่ะ ไป โอ้โห ได้มาอีกสองเอง เป็นเก้าอ่ะ โอ้โห แล้วต้องเอาตั้งเจ็ดสิบ อือหือ ได้มาทีละสอง ทีละสองนี่เกลือนะ อ่ะ อันนี้เป็นเศษนะครับ ครั้งเดียว สุ่มไป อืม แต่ไม่เป็นไรเรามีคืนหยกอยู่นะครับ อ่ะ สามพันละ โอ้ได้ครั้งละสองอย่างนี้คือไม่ค่อย ไม่ค่อย work นะ อืม โอ้ยครั้งละสองว่ะ โคตรแย่ อื้อหือ สิบมาละ ไม่รู้ว่า สามหมื่นแปด นี่จะได้ไหมนะครับ มีคุยะสามดาว อืม อย่างน้อยให้ได้ตัวมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปใช้ เอ่อ เศษแดง นะครับ อืม ห้าสิบแปดทับเจ็ดสิบละ น่าจะได้นะ ผมว่า อืม ได้แน่นอน ไงก็ได้เนี่ย ทรงนี้ อืม เนี่ย ได้ละ โอเค ก็ใครที่จะเปิดนะครับ น่าจะต้องมีงบประมาณแบบ เกือบเกือบสี่หมื่นหยกอะ สำหรับไอ้พวกตัวเทศกาลเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันใช้งบเยอะไอ้ตัวพวกเนี้ย มันไม่ได้แบบล็อกทีละห้าเศษให้เราเหมือนตัวจำกัดเวลาทั่วไปนะครับ โอเค ผมก็ได้เบียคุยะมาแล้วนะ เศษซุยฟง เดี๋ยวผมค่อยแลกแล้วกันนะครับ ค่อยแลกนอกรอบ แล้วก็ เรามีคืนหยกอยู่ นี่คือข้อดีที่ผมสุ่มตอนนี้นะ เดี๋ยวขอกดรับก่อน โอเค ผมก็ได้หยกกลับมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คือจริงๆตัวละครเหมือนที่ผมบอกไปอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนเปิดคลิปผมบอกไปยังนะ ว่าตัวมันเข้ามานานแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์แล้ว แต่ว่าตอนที่มันเข้ามาสัปดาห์ก่อนอ่ะ มันไม่มีกิจกรรมคืนหยกนะครับ สุ่มไปตอนนั้นมันไม่คุ้ม เนี่ย สุ่มตอนนี้คุ้ม มาตั้งตรงจอหน่อย ไหนเอ่ย เอาอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้กดรับ ต้องกดรับ เออ ผสม
戦う意志のない者に
โอเคนะครับ สามดาว
我が剣は防げぬ。
อืม เกมนี้ก็ระบบใหม่ด่านใหม่ไม่มีนะครับ เน้นขายตัวละครอย่างเดียวเลยนะครับ ไอเกม BLEACH ชีวิตนิรันดร์เนี่ย ด่านใหม่ โหมดใหม่ไม่มีครับ เน้นขายตัวละครนะครับ เกมเหมือนมันจะหยุดพัฒนาแล้วอะ เออ สร้างในตัวใหม่มาขายอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เบียคุยะนะครับ
ない者に我が剣は防げぬ。
คือจริงๆถ้าสี่ดาวอ่ะ สี่ดาวได้นี่ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวผมค่อยสุ่ม สุ่มเพิ่มแล้วกัน น่าจะสุ่มเพิ่มนะ แต่ไม่รู้จะพอไหมนะ แปดสิบเศษ ไม่น่าพอ เดี๋ยวผมก็ใช้เศษแดงก็ได้ นะ ส่วนตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะสุ่มก็น่าจะเป็น มุรามาสะนะครับ น่าจะ ธันวานู่นเลยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปั้นนอกรอบแล้วกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะ ไปแล้วครับ